สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Enjoy Thinking วันนี้จะมาพูดเรื่องงานที่ชอบกับงานที่ถนัด คือคนเราบางคนเนี่ยก็รู้จักตัวเองพอเข้าใจว่าเออตัวเองชอบอะไร แล้วก็เรียนรู้สิ่งนั้นตั้งแต่เด็กเนาะ ก็จะถนัดไปเลย เออ ก็จะได้งาน คือจบออกมาปุ๊บ ก็ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัดเลย แต่คนเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนถูกไหม เออ บางทีคนเราก็ชอบอย่างนึง แต่ว่าไม่ได้ถนัด แล้วก็ถนัดอย่างนึง แต่ว่าไม่ได้ชอบสิ่งนั้น มันทำให้เกิดคำถามว่า เออ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ชอบแล้วก็ถนัดในสิ่งเดียวกันเนี่ย เราควรที่จะทำงานที่ถนัดหรือทำงานที่ชอบ แล้วจะทำให้ตัวเราอ่ะมีความสุขกับการทำงานมากกว่ากัน วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้ ก็คือเอาเรื่องแรกก่อน เรื่องงานที่ถนัดเนี่ย อันเนี้ยเวลาถามใครว่าเออคุณถนัดอะไรเนี่ย ทุกคนตอบได้หมดหรอก เพราะว่ามันง่าย ส่วนใหญ่ก็จะตอบสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนนั้นแหละ ว่าเออคุณทำอาชีพอะไรก็จะถนัดสิ่งนั้นถูกไหม เออ แต่ว่าเวลาถามคนว่าเออคุณชอบงานแนวไหน ชอบงานอะไร บางทีคนตอบไม่ได้ หรือบางทีก็ตอบในสิ่งที่ตัวเองถนัดนั่นแหละ เพราะว่าคิดว่าเออตัวเองถนัดแล้วก็ทำได้ดี ทำได้สูงกว่ามาตรฐานคนอื่นเนี่ย ก็คิดว่าเออตัวเองชอบละ แต่คือจริงๆมันเขาไม่ได้ชอบตัวเนื้องานนะ แต่เขาอะชอบที่ตัวเองอะทำได้ดีกว่าคนอื่น แล้วบางคนอะก็ไม่รู้ตัวว่าด้วยว่าตัวเองกำลังเป็นแบบนี้อยู่ อืม ทีนี้ลองมองลึกๆลงไปว่า งานที่ถนัดเนี่ยส่งผลดีส่งผลเสียยังไง ก็คืองานที่ถนัดเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเรามี skill ที่มากกว่าคนอื่นอะทำได้ดีกว่า ทำได้เร็วกว่า ได้ผลตอบแทนที่เยอะกว่าเนี่ย เออ มันฟังดูองค์รวมดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามองในข้อเสียคือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้สนใจมันจริงๆอะ เราทำเพียงเฉพาะว่าเออเราอะมีความสามารถแค่นั้นอะ เราจะจิตใจเราก็จะไม่ได้แบบมีความสุขเต็มที่ถูกไหม เออ เราไม่ได้สนใจมันเพียงพอ บางทีแบบมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ enjoy กับมันละ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เออ เราก็แบบทำประมาณเนี้ย เออ ก็ได้แล้ว ทำได้แล้ว ทำโอเคแล้ว เออ แบบทำงานสมมุติทำงานจันทร์ถึงศุกร์เงี้ย เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้อยากจะไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับแนวนี้ละ เพราะว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ชอบใช่ไหม เป็นสิ่งที่แค่ถนัดเฉยๆ ก็ทำได้แล้วนี่ อ่ะ ก็พอแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ทำงาน อืม เมื่อเปรียบเทียบกันกับงานที่ชอบอะค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวว่าเราชอบอะไรจริงๆแล้วอะ เราจะมีความสนใจสิ่งนั้นมากๆเลย แม้ว่าเราจะยังไม่เก่งก็ตาม สมมุติว่าเราอะ เออ สนใจว่า อืม เราชอบดนตรีอะ อ่ะ อาจจะเกิดจากการชอบฟังดนตรีก่อนก็ได้ อ่ะ แล้วก็เริ่มแบบ เอ้ย อยากลองเรียนดนตรีนะ ลองไปเรียนดู เริ่มจากโดเรมีแบบง่ายๆก่อนเลย อ่ะ แล้วก็ คือ คืออย่างเงี้ย พอเราเริ่มสนใจอะ เราจะตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทเวลาให้มัน แล้วก็มันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่งานที่ถนัดได้ เพราะว่า skill เนี่ยมันพัฒนาได้ถูกไหม แต่ความชื่นชอบอะมันพัฒนายากกว่านะ คือถ้าสมมติว่าคุณถนัดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณไม่ได้ชอบมันอะ แต่คุณแบบบอกสามารถบอกตัวเองได้ไหมว่าเฮ้ยชอบดิชอบดิชอบดิชอบเนื้องานดิ ไม่ใช่ชอบความสำเร็จที่คุณทำได้มากกว่าคนอื่นนะ ชอบเนื้องานดิชอบเนื้องานดิ มันทำไม่ได้ถูกไหม เออ มันไม่ใช่นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณ เลือกทำในสิ่งที่ชอบอะ คุณสามารถพัฒนาได้ เพราะว่าเออ คุณพร้อมแล้วก็เต็มใจที่ทุ่มเทเวลาทุ่มเทความสามารถทุกอย่างให้มันอยู่แล้ว เออ ยิ่งแบบถ้าคุณรู้ว่าชอบอะไร คุณไปหาคนที่เก่งๆ ให้เขาสอนคุณ ให้เขาแนะนำปรึกษาเขาอะไรเงี้ย คุณพัฒนาได้อยู่แล้ว คุณสามารถเก่งแล้วก็ ไงอะ เหนือกว่า standard ทั่วไปอยู่แล้ว แล้วคุณก็สามารถถนัดด้านนั้นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณชอบเนี่ยจะจะพัฒนาไปสู่ความถนัดได้ แต่สิ่งที่คุณถนัดแต่ไม่ได้ชอบเนี่ย มันค่อนข้างยากที่จะพัฒนาไปสู่ความชอบ ดังนั้นน่ะ ก็เลยอยากจะ สรุปคร่าวๆละกันว่า สิ่งที่คุณชอบเนี่ยจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าแน่นอน แล้วก็คุณก็พัฒนาได้ด้วย อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดก็คือ คนที่แบบชอบพัฒนาตัวเองมากๆอ่ะ เออ แล้วก็แบบชอบท้าทาย ชอบความสำเร็จ อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่อะ เวลาเขา เก่งอะไรบางอย่างแล้วอะ เขาจะชอบไปพัฒนาอย่างอื่นที่เขาไม่เก่งอีก คือเป็นคนชอบพัฒนาตัวเองนั่น นั่นเองอะ เออ แบบบางคนแบบสมมุตินะ บางคนเขาเรียนสิ่งหนึ่งมา แบบ อ่ะ จบปริญญาละ สี่ปีละ เรื่องนึงละ ไปทำงานนั้นละ เต็มที่ละ แบบเรียนรู้ครบทุกอย่างละ เป็นละ คนเหล่านี้มักจะชอบชิฟไปทำงานด้านอื่น ที่เขาสนใจจริงๆ เพราะเขามองว่าเขาอะต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆตลอดเวลา เขาไม่สามารถจมอยู่กับ ความ อะไรสิ่งเดิมๆ ที่เขาทำได้อยู่แล้ว แค่นั้นจบง่ายๆ มันไม่มีอะไรไง มันไม่มีอะไรท้าทาย มันไม่มีอะไรแบบ เป็นแรงจูงใจกระตุ้นให้เขาแบบตื่นมาทำงานทุกวันอะ เออ แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งใหม่ๆอะ เขาจะพร้อมเลย เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ สุดท้ายก็คือเขาอะก็จะเลือกในสิ่งที่เขารัก ในสิ่งที่เขาชอบ แล้วเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้มันอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปคิดกันดูนะคะ ว่าสิ่งไหนที่เรารู้สึกสนใจแล้วก็ชื่นชอบ เราจะพัฒนาสิ่งนั้นยังไงให้เราอะทั้งชอบแล้วก็มีความสามารถทางด้านนั้นด้วย ให้ได้งานที่เราอะรู้สึกมีความสนุกแล้วก็มีความสุขกับมันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ